การอธิบายเรื่องซับซ้อนให้เด็กเล็ก ๆ เข้าใจเนี่ย เป็นอะไรที่ท้าทายสุดๆ เลยใช่ไหมครับ โดยเฉพาะเรื่องเทคโนโลยี แต่จะเป็นยังไง ถ้าเราเปลี่ยนบทเรียนที่อาจจะดูน่าเบื่อ ให้กลายเป็นการผจญภัยของเหล่าซูเปอร์ฮีโร่
เคยลองนึกภาพตามกันไหมครับว่า เราจะอธิบายว่าสมองของคอมพิวเตอร์เนี่ย มันทำงานยังไงให้เด็กอายุ 5 ขวบฟังได้ยังไง โอ้โห มันยากมากเลยนะครับ ที่จะทำให้สิ่งที่มองไม่เห็น จับต้องไม่ได้ กลายเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายสำหรับพวกเขา
คือความท้าทายหลักมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับ เด็กๆ เนี่ยเขาจะเรียนรู้ผ่านสิ่งที่มองเห็น จับต้องได้ใช่ไหมครับ แต่พอเป็นแนวคิดอย่าง CPU จอภาพ หรือว่าเครื่องพิมพ์ มันเป็นอะไรที่นามธรรมมากๆ เลยสำหรับพวกเขา แต่ว่าวันนี้ครับ เรามีวิธีแก้ปัญหาที่แบบสร้างสรรค์แล้วก็เจ๋งมากมาเล่าให้ฟัง ซึ่งไอเดียนี้มาจากห้องเรียนคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งในประเทศไทยเรานี่เองครับ
แทนที่จะมานั่งบรรยายแบบเดิมๆนะครับ ที่โรงเรียนแห่งนี้เขาใช้การ์ตูนซูเปอร์ฮีโร่ที่ชื่อว่า Click Ranger มาเป็นสื่อการสอนเลยครับผม
แล้วในการ์ตูนเนี่ยนะครับ คุณปู่ผู้สร้างก็เปิดตัวทีมนี้แบบเท่ๆเลยว่า ปู่ใช้เทคโนโลยีล้ำยุคเพื่อสร้างพวกเธอขึ้นมา พวกเธอจะกลายเป็นขบวนการ 5 มนุษย์คอมพิวเตอร์ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Click Ranger โอ้โห เปิดตัวมาได้น่าตื่นเต้นมากเลยครับ
เอาละครับ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับสมาชิกในทีมนี้กันดีกว่า มาดูกันว่าเหล่าฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์เนี่ยจะกลายมาเป็นฮีโร่สุดเจ๋งที่น่าจดจำได้ยังไง
โอเค มาดูกันเลยครับว่าสมาชิกทั้ง 5 คนนี้มีใครกันบ้าง เริ่มจากคนแรก Ranger สีแดง คนนี้เปรียบเหมือนเป็นดวงตาของทีมเลยครับ ก็คือจอภาพนั่นเอง ที่คอยแสดงผลทุกอย่างให้เราเห็น ตามมาด้วย Ranger สีฟ้า คนนี้คือหัวใจและสมองเลยนะ เก็บข้อมูลสำคัญทุกอย่างไว้ในเคสคอมพิวเตอร์ ต่อไป Ranger สีเหลือง เปรียบเหมือนนิ้วมือที่พิมพ์ได้ว่องไวสุดๆ อย่างคีย์บอร์ด แล้วก็มี Ranger สีเขียวครับ คนนี้คือมือที่แม่นยำของเรา ก็คือเมาส์นั่นแหละครับ ใช้ชี้ ใช้คลิก และปิดท้ายด้วย Ranger สีชมพู ที่ทำหน้าที่เปลี่ยนข้อมูลในคอม ให้กลายมาเป็นกระดาษสวยๆ ที่จับต้องได้ ใช่แล้วครับ เขาคือเครื่องพิมพ์นั่นเอง เป็นไงครับ แค่ให้บทบาทกับตัวตนแบบนี้เข้าไป เด็กๆ ก็เห็นภาพแล้วก็จำหน้าที่ของแต่ละชิ้นส่วนได้ง่ายขึ้นแบบคนละเรื่องเลย เทคนิคแบบนี้นะครับ เขามีชื่อเรียกเก๋ๆว่าบุคลาธิษฐานครับ พูดง่ายๆก็คือการใส่ความเป็นคนเข้าไปให้กับสิ่งของที่ไม่มีชีวิต ในเคสนี้ก็คือการเปลี่ยนชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่มีภารกิจของตัวเองนั่นเองครับ
เอาล่ะ หลังจากที่เรารู้จักตัวละครกันไปแล้ว ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงต่อ เพราะว่าแค่ตัวละครอย่างเดียวคงไม่พอใช่ไหมครับ มันต้องมีเรื่องราวด้วย ถึงจะทำให้การเรียนรู้มันน่าติดตาม
ภารกิจแรกของเหล่า Click Rangers ก็เริ่มต้นขึ้นครับ คุณปู่มอบหมายให้ทีมเนี่ยออกไปสำรวจเมือง ระหว่างทางพวกเขาก็ได้เห็นเทคโนโลยีเจ๋งๆ ในโลกจริงเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นรถราหรือเทคโนโลยีอวกาศ แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น จู่ๆก็มีสัญญาณขอความช่วยเหลือดังขึ้นมา แล้วการ์ตูนก็ตัดจบตรงนั้นเลยครับ ทิ้งให้เด็กๆแบบโอ้ยอยากรู้ตอนต่อไปใจจะขาด
เห็นไหมครับว่าตัวเรื่องราวเนี่ยไม่ได้มีไว้แค่ให้สนุกสนุกนะครับ แต่มันสำคัญมาก เพราะมันเชื่อมโยงเหล่าฮีโร่คอมพิวเตอร์เข้ากับปัญหาแล้วก็การใช้งานจริง ๆ ในโลกของเราทำให้เทคโนโลยีมันดูมีความหมายแล้วก็จับต้องได้มากขึ้นเยอะเลย
ทีนี้ก็มาถึงคำถามสำคัญแล้วครับว่าทำไมวิธีนี้มันถึงได้ผลดีขนาดนี้ หัวใจสำคัญของมันเลยนะ คือการเปลี่ยนเรื่องที่มันเป็นนามธรรม ให้กลายเป็นรูปธรรมที่เด็กๆเข้าใจได้ง่าย ๆ นี่แหละครับ ลองเทียบกันดูนะครับ วิธีแบบเดิมๆ ก็คือพยายามให้เด็กท่องจำชื่อชิ้นส่วนหน้าที่ของมัน ซึ่งมันเป็นอะไรที่นามธรรมมาก อาจจะน่าเบื่อแล้วก็ลืมง่ายด้วย แต่อีกด้านหนึ่งคือวิธีของ Click Ranger ครับ เด็กๆ แค่จำว่าฮีโร่ที่เขาชอบเนี่ยทำหน้าที่อะไรในเรื่อง มันคือการเรียนรู้ผ่านเรื่องราวที่ทั้งสนุก ทั้งเป็นธรรมชาติกว่ากันแบบคนละเรื่องเลย
แล้วอะไรล่ะ คือเคล็ดลับเบื้องหลังที่ทำให้วิธีนี้มัน work มาดูกันทีละข้อเลยนะครับหนึ่งเลยคือการใช้บุคลาธิฐานเนี่ย มันทำให้เด็กๆ รู้สึกผูกพันกับคอนเซปต์ยากๆ ได้ง่ายขึ้น 2. คือการเล่าเรื่อง มันสร้างบริบทที่แข็งแรงทำให้ข้อมูลมันน่าจดจำไม่ใช่แค่ข้อเท็จจริงแห้งๆ 3. คือมันเปลี่ยนการเรียนรู้ให้กลายเป็นการผจญภัย เหมือนกำลังเล่นเกมเลย ซึ่งมันไปกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของเด็กๆ ได้ดีมาก และข้อสุดท้ายครับ การเชื่อมโยงข้อมูลเข้ากับตัวละครที่เด็กๆ ชอบเนี่ย มันช่วยให้จำได้ดีขึ้นเยอะมากจริง ๆ ครับ นี่แหละครับ พลังของการเรียนรู้ผ่านเรื่องเล่า
สุดท้ายนี้ ลองจินตนาการตามดูนะครับว่า จะเป็นยังไง ถ้าการเรียนรู้เรื่องยากๆทุกเรื่องเนี่ย มีทีมฮีโร่เป็นของตัวเองบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ หรือแม้แต่ประวัติศาสตร์ โห แนวคิดนี้อาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าการเรียนรู้ของเราไปตลอดกาลเลยก็ได้นะครับ